จริงอยู่ ปึ๊บ ก็ผมไม่รู้นะว่าผู้เล่นใหม่มันได้อะไรเพิ่มหรือเปล่านะยังไม่รู้เลยเพราะว่าอันนี้เป็นอีก ID หนึ่ง ปลดล็อกซะ อ๋อแล้วก็มีให้เลือกประเทศเหมือนเดิมหรือเปล่าโอเค ก็ นะครับสายนี้ก็ผมจะเล่นสหรัฐเป็นหลักละกันนะครับสำหรับ ID นี้นะจะเล่นสหรัฐเป็นหลัก นะ ไป yes ตัวเลือกที่ดีเยี่ยม โอ้ก็ โอ้โหโอ้โห อ้าว ถึงกับเกม crash <laughs> โอเค เกมดีนี่หว่าเข้าที่หลุดเลย โอเคตอนนี้ก็เมื่อกี้เกมระเบิดนะครับ เมื่อกี้อยู่ๆก็เกม crash ตกใจมากแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะก็ยังไง ปืนที่ทรงพลังกว่าสามารถติดตั้งบนป้อมปืนรุ่นปรับปรุงได้คุณต้องมีประสบการณ์กดออกรบเพื่อหาสิบอททั้งนั้นเลยนี่มันสอนเยอะเกินไปหรือเปล่า Detector หรือนี่ไม่น่าเชื่อ เกมนี้กำลังจะทำให้โทรศัพท์คุณไฟไหม้ได้นะครับแล้วก็ต้องลดเสียงทุกครั้งเอาไม่ โอ้โหคิดถึงเสียงเทียเด็กมากเลย คือบางทีเราคือคนที่แบบคือนั่นมาเยอะก็เราคงจะเอียนกับ tier แรกแล้วก็คงจะไม่อยากไปเล่นมันนะครับ แต่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากไปเล่น tier แรกๆเหมือนกันมันเสียเวลามันนาน เรามาหาห้องอย่างนานเลยโป๊ะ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  เอ้าแล้วทำไมเราถอยหลังไม่ได้เหรอ เอาถอยได้นี่ เอาเด้ มาเลย Lancer 2 1 2 3 4ทำไม damage มันอ๋อยิงไม่เข้า ยิงเข้าเต็มเต็มแล้วก็ เยยเยย1 2 3 4 17 damage เกาะในจุดแดงเจาะได้ยาก มา1 2 3 4 39 damage เนี่ยนะกดค้างได้ไหมเนี่ย ฮะ วดถามจริง โอ้ damage นัดละ10ไม่ก็นัดละ10 4นัดก็เป็น10แล้วไป ยิงมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย1 2 3 4ได้43 damage ด้วย แรงอยู่แรงอยู่ โอ้ยเอาเลยมาดันขึ้นไป แล้วมันแล้วมันแล้วมัน โอ้โห ประสบการณ์นี่ fix ไว้อย่างเป๊ะๆเลยนะเนี่ย โอ้โห นี่เป็นเหมือนแบบ เป็น new player ผมคือ newbie โอ้ ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว เปลี่ยนเสียงพากย์ไม่ได้สักที อะไรกันครับเนี่ย เขาจับมือผมให้เข้ามาเล่นแบบใหม่ ไม่จริง เอาเลย ชนมัน ชนไหม ไม่ชน ไม่ 31 damage ไม่ได้ต่างจากเมื่อกี้เลย เมื่อกี้ที่ยิงใน repeat ได้เยอะกว่า damage พอๆกัน เก็บไปหนึ่ง โหลด5วิยิง30 my god เก็บไป5คันเลยโอ้ย ทำทุกอย่างแทบจะมาดีเลยมาตกมาตายที่ AI อ๋อมันก็เป็นแบบมันจับมือชกอ่ะโอ้โห นนแต่พยายามจะไม่ข้ามเหมือนกัน พยายามจะไม่ตัดข้าม และนี่คือสิ่งที่ player ใหม่ต้องเจอนะครับสำหรับถ้าเกิดแบบคือถ้าเกิดว่าคุณเล่นมาเกิน 5-6 ปี อ่ะผมประมาณ 5-6 ปี up อ่ะเล่นมา 5-6 ปี up หรือว่า 2-3 ปี up เนี่ย การที่จะมาเจอแบบนี้ไม่น่าจะได้เจอมั้งเอาสัก 6-7 ปี up เราไม่ได้สร้าง ID ใหม่นะเล่นแต่ ID เดิมแล้วพอกลับมาเล่นใหม่นี่คือโอ้ นะครับ ก็นี่ถือเป็นการ ก็คือเล่นแบบคือตอนนี้มันจะเข้าสู่ปีที่ 8 ของ World Tank Blitz แล้วก็ เข้าสู่ปีที่ 7 ของช่องนี้ด้วยนะ เก่าแก่ เก่ามาก มาแลมกันเลยดีกว่า นี่ สีแดง นี่ เอ้า นี่อุ้ยหัวบิน โอเคยกระดับ M3 อ่านยากอ่านเย็นจริงๆภาษาอังกฤษ โอ้โหมันบังคับจับมือขนาดนี้เลยเหรอ ก็ถ้าเกิดว่าคลิปมันเกิน 20 นาทีเดี๋ยวผมตัดไป part ถัดไปก็ได้นะครับ แล้วก็ลงวันถัดไปเอานะ คือตอนนี้มันอัดแบบ อัดยาวอะ ไม่ได้ดูอะไรเลย อัดยาวแบบยาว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  ผมอยากรู้ว่าเขาจะจับมือเราเล่นอย่างนี้ไปถึง tier ไหนดีกว่า รู้สึกว่าคือเขาจับมือเราเล่นค่อนข้างที่จะนานกว่าปกตินะครับ คือถ้ามันเป็นไอแบบ tutorial อันแรกเขาจะไม่จับมือเราเล่นนานขนาดนี้นะ แป๊บเดียวเขาก็จะแบบไปอย่างอื่นแล้วอ่ะ อันนี้คือแบบจับมือให้เล่นนานไปหน่อย นี่อะไรเล็งไข่ หลังเรามีคนเหรอ อ๋อหรือมันเล็งเราอยู่แล้ว แต่แค่ว่า อ๋อมันเล็งเราอยู่แล้ว เงามันทำให้เราเข้าใจผิด โอเค เป็นงี้แหละ ส่วนตัวไม่ค่อยถนัดกับกราฟิกสูงนะ แต่บางทีคือมีคนบอกว่าภาพมันไม่คมไม่ชัด ไม่คมชัด กราฟิกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบนี้ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ คือจริงๆวิดีโอเนี่ยที่ผม render มาวิดีโอมันชัดตลอดเฮ้ย แต่ คนที่เขาลดอะไม่ใช่ผม คนที่เขาลดเกรดคุณภาพคลิปผมอะไม่ใช่ผมนะ YouTube <laughs> คุณหลอด ท่านหลอด ท่านหลอด ท่านหลอดเขาใจร้ายต่อผมนะคลิปมันก็เลยไม่ชัดไง คือจริงๆ render คลิปนี่ render นี่แบบสุดยอดเลยนะ นี่คือ render แบบคุณภาพสูงมากนะครับ 1080p นี่แบบคุณภาพสูง แต่ YouTube นี่ ทำซะแห้งเลย โอ้โหมัน จริงๆ คันนี้มันโหดนะเว้ย คันเรามันโหดแล้วมันยิงไม่เข้าหรอก คลิปส่วนใหญ่ที่มันดูเหมือนจะไม่ชัดอ่ะ มันไม่ใช่ความผิดผมครับ downgrade คลิปซะเละเลยนะครับ โอเค เลือกประเทศหนึ่งที่มี ก็ถ้าประเทศไหนที่ควรจะเล่นมันก็ โซเวียตไงโซเวียตน่าเล่น แต่เราไม่ได้โฟกัสนะครับ เพราะว่า ผมเคยเล่นจน เบื่อจนเอียนจะแย่แล้วนะครับ นั่นแหละ โอเค แค่นี้เราน่าจะ <coughs> อะไรเนี่ย รถถูกขโมยสำหรับภารกิจแรกของคุณ คุณจำเป็นต้องยึดมั่นคืนมาจากข้าศึก บัญชี 1 วัน 3,400 VXP 6,000 แล้วก็ M6E1 Grizzly อ๋อ นี่คือสิ่งที่เราเจอตลอด tier 4ตั้งแต่ตอนที่เล่น quest ของไอ้ WZ กับ MC1D สินะ ที่เราเจอนายบ่อยๆ ก็เพราะว่านายเป็นภารกิจสำหรับผู้เล่นใหม่นี่เอง โอ้ ว้าว ไม่อยากจะเชื่อโอ้ยอย่างเท่เลยชัยชนะ 100% เอาไว้อวดใครได้บ้างเนี่ย <laughs> การลบ1ชัยชนะ 100% อัปเดตบัญชีเดี๋ยวอัปเดตบัญชีเดี๋ยวผมไป นั่นกันทีหลังอ๋อมันน่าจะจับมือจุงเราแค่นี้เนาะ น่าจะพอแค่นี้แล้วก็ต้องไปเล่นนะ ต้องยืนยัน ID นะครับ แล้วมันจะมีไอแถบขึ้นมาอีกนะ ตอนนี้แต่มันไม่มีแถบ แล้วก็มีไอ M6E1 Grizzly เนี่ยเดี๋ยวไปเก็บมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นไม่รู้เดี๋ยวแล้วแต่จะตัดแล้วกันครับ แล้วแต่จะตัดแล้วกันนะ ก็สำหรับคลิป ไม่รู้ดิเดี๋ยวไปตั้งชื่ออีกทีหนึ่งนะครับ นะหรือว่าใครจะช่วยตั้งชื่อคลิปอันนี้ ก็เจ๋งนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับโอเคก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็ บาย